กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมในช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ย่างปลาดุกกับส้มตำนะครับนะ อันนี้เพิ่นขี้ถ่านไฟด้วยครับ ดำๆ นี่นะ ปลาดุกย่างครับนะ นี่ ย่างสกๆ ปลาดุกย่างสกๆ เลย มาครับ กินข้าวนำกันครับ มันดีแซ่บขนาด เวลาไปซื้อเขาเนาะ เขาก็สิย่างจนมันแห้งนะครับ ปลาดุกมันก็บ่มีความมันแล้วนะ ต้องย่างสดๆ บอกให้ สุดยอด แซ่บ เดี๋ยวแซ่บสุดเท่านั้นเนาะ แต่เสียอย่างเดียว เขาย่างเองเนี่ย มันบ่งามคือจั่งเขาย่างเนาะ ฮ้อนๆ โอ้โห ปวดกินอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง กินอะไร หืม อย่าบอกว่ากินถ่านนะ เก่งโพดอะ โอ้โห ฮ้อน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  อันนี้เหรอ โอ้ โยนกลางทางหนึ่ง มาทางหนึ่งอีก ปวด ส้มตำพุ่น แซ่บอีหลีวะ ส้มตำก็แซ่บ ย่างใหม่ๆ สดๆ น่ะ มีความมัน แซ่บกะ แต่ถ้ามานครศรีธรรมราช มากินปลาดุกย่าง ต้องไปที่ร่อนพิบูล ร่อนพิบูลหรือชะอวดวะ ตรงที่เขาขายปลาดุกย่างลายๆ ไหม ร่อนพิบูลหรือชะอวดวะ ไม่รู้กัน <laughs> คือถนนเส้นนั้นเขาขายแต่ปลาดุกย่างเลย สองอย่างบ่ได้ ปลาดุกย่างไข่ปิ้ง <coughs> บ่มีส้มตำ บ่มีแนวอื่นปน มันเป็นแฟรนไชส์ <laughs> ว่าขายได้เฉพาะปลาดุกย่าง ห้ามเอาอย่างอื่นมาขายปน บ่แม่นนะครับ ผมเว้าเล่นซื่อ ก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเป็นหยังบ่ขายส้มตำพร้อม หรือขายที่มันกินกับปลาดุกย่างอะนะ บ่มีจักร้านที่ขายส้มตำกับปลาดุกย่าง ตรงนั้น ขายแต่ปลาดุกย่างอย่างเดียว งึดคือกัน แซ่บหลาย ย่างใหม่ๆ มันเนาะ แซ่บจ้า แซ่บหลาย ลม ย่านฝาถาดปลิว แซ่บแท้วะ แซ่บหลาย เดี๋ยว วางหัวมันกัน ครับ เดี๋ยว โอเคนะครับ บางคนบ่กินบ่นี่ มันก้างมันหลายกันว่า ผมอยู่ว่า ผมว่ามันกรอบดีนะตรงนี้ ครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเม้น ขอบคุณทุกใจ พบผมใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ